จ้าเอ๋ทำอะไรน้องเหมียว โอ้ยขึ้นไปหยังเนาะบาดนี้จักถุงพุ่น ขึ้นไปหาหยัง ดื้อคัก ขึ้นไปหาหยังบาดนี้สิไปหาหยัง เอาไปหาตั๊กแตนมาบาดนี้ โอ้ไปหาแมง แมงอีหยังล่ะนั่น แมงอีหยังล่ะไตกินนั่นเอา ดื้อคัก แมงยังตัวดำๆน้อยๆไตอยู่นั่นขึ้นไปหาแมง แมวน้อยแมวน้อย เอาจะไปเอาจากไหนบาทนี่เอาปิดหมากอันนี้ละบาทนี้ ปิดหมากอันนี้ล่องละบาทนี้ อ่ะเสียเอาท่าใดบาทนี้ ไปเจ็บหมากอันมังคุด มาขึ้นเจ็บหมากมังคุด
ผู้เฒ่าเขาก็ให้เฒ่าเฮียนตัว
เอาสิผ้าหักอยู่ ขึ้นลงไป มันสิผ้าเพิ่นหักวันนี้แล้ว เห็ดมันขุดโลน มันขุด
ยายเพ่งมันไปเฮ็ดอีหยัง โอ้ยไม่สิตกเลยหันน่ะมันลง ลงมาแล้ว
โอ้เพิ่นสิเอาแม่งอันนั้นตัวดำๆน้อยๆนึง เอาผ้าหักแล้วแม่เนาะ เอา ตายตายบัดนี้เอา เอาลงมาลงมา ขึ้นไปหาหยังล่ะลงมาทำไมลงมาทำไม ไปหาหยังสูงแท้ ปลายไม้ แมว ลงมา พุ่นพุ่นพุ่นไปเอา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  เอา เอาตายตกตก เอาตก ดื้อหลาย อ่ะลงมาลงมา ลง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 มาลงมาลงมา
มุดบ่ เอาพวกกระลิ่นเนี่ย
อาจ้าเอลงมาลงมา นั่นนั่น
บ่สนใจละก็แล้วไปเพราะว่าเอง
เฮ็ดบ่เครียดไปหันเครียดให้เฮา
บ่น่า
กลับมาบัดนี้บ่กลับมา
เฮียนเรามีครบหมดเลยพอ
แย่ยำถามอยู่ถามกูอยู่ แล้วกูบอกว่าเครียดทุกแบบเครียดให้พวกเขาคนโอ้ยมันเครียดไปโลด มันหูบ่จักนิสัยพี่นิสัยน้องดอก มันคนบ่ได้อยู่ความ เดี๋ยวเครียดไป เขาไปเถียงให้คืน
มันขอขึ้นหูบ่บ่
เขาไปเถียงให้คืนนั่นเลยว่าปล่อยมันไปตามน้ำโลดปล่อยไปแล้วแล้วมันดี
หมามันกึมมันบ่คือหมูมันตาขาว
เอาตามพื้นขาว
เครียดให้
ตาขาว
บ่เครียด
ยังไง
ตาสีขาวหมา
เครียดแล้วเครียดว่า
หมาแต่ไหน
บ่มาแวะมาหยัง
หมาน้อยสามตัวมีตามันน่ะ